วันนี้พวกเราเนี่ยมา เพื่อที่จะยื่นหนังสือให้มีการนิรโทษกรรมนักโทษการเมือง แต่ว่า คดีการเมืองเนี่ย จะมีคดีการเมืองที่ ทุกคนเห็นแล้ว รู้ชัดว่าเนี่ยคือคดีการเมืองแต่ว่ายังมีคดีอื่นๆอีกที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะ ยังไม่เข้าใจว่าแล้วมันเป็นคดีการเมืองยังไง ซึ่งมันเป็นคดีที่มีมูลเหตุทางการเมืองนะคะซึ่งเป็นคดีอย่างของม็อบทะลุแก๊สที่อยากจะพูดให้ทุกคนเข้าใจในวันนี้ว่าทำไมเราถึงต้องนิรโทษกรรมคดีของทะลุแก๊สด้วยทำไมถึงต้องนิรโทษกรรมคดีระเบิดคดีที่มีความรุนแรง เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วถ้าเรามองในภาพรวมทั้งหมดเนี่ยมันเป็นคดีที่มีมูลเหตุจูงใจทางการเมืองโดยทั้งสิ้น สิ่งที่ อยากจะบอกให้ทุกคนเข้าใจนะคะก็คือกลุ่มคนที่ออกมาเรียกร้องในช่วงที่มีม็อบทะลุแก๊สเนี่ยเป็นกลุ่มคนที่ได้รับผลกระทบจากการบริหารงานของรัฐบาลซึ่ง ที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่แรกเริ่มม็อบช่วง 63 มาที่ถ้าเราไปกันเนี่ยเราจะเห็นว่า มันจะมีการผูกโบขาวมอบดอกไม้ให้ตำรวจทุกอย่างดำเนินการมาอย่างสันติแต่ ก็ยังคงมีความรุนแรงจากภาครัฐไม่ว่าจะเป็นแก๊สน้ำตากระสุนยางรถฉีดน้ำต่างๆเราโดนความรุนแรงมาโดยตลอดค่ะไม่ว่าเราจะเข้าไปเรียกร้องอย่างสันติแค่ไหนก็ตามไม่ว่าเราจะยื่นดอกไม้ให้เขาแต่สิ่งที่เขายื่นให้เรามันเป็นกระสุนปืนมันเป็นแก๊สน้ำตาแล้วก็รถฉีดน้ำแรงดันสูง นั่นคือสิ่งที่พวกเราโดนมาตลอด แล้วปัญหาที่มันสั่งสมมานานถูกทับถมมานานแล้วรัฐไม่เคยฟังกลุ่มคนเหล่านั้นเลยเนี่ยมันทำให้ท้ายที่สุดแล้วก็ต้องลุกขึ้นมาหยิบอะไรสักอย่างที่เขาพอมีพอจะทำได้เพื่อตอบโต้กับความรุนแรงที่รัฐเนี่ยทำเขามาโดยตลอด จริงๆแล้วหลายคนน่าจะเคยเห็นกันมันคือประทัดไล่นกอะค่ะประทัดไล่นกที่คนต่างจังหวัดเขาใช้ไล่นกกันแต่กลุ่ม คนที่ออกมาช่วงดินแดงเนี่ยเขาโดนคดีระเบิดจาก การที่เขามี อย่างประทัดไล่นกพวกนั้นหรือไม่ว่าจะเป็นพลุหรือประทัดที่หาซื้อได้ทั่วไปเลย นั่นคือคดีระเบิดที่เราอาจจะดูว่าโหระเบิดอะไรระเบิดอะไรที่เขาพกมันคือประทัดไล่นกแล้วก็พลุเปล่าๆเลยเนี่ยแหละค่ะที่เขาโดนกันแล้วก็ อยากจะบอกทุกคนให้รู้ว่าที่ศาลอ้างมาโดยตลอดว่าไม่ให้ประกันกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยเพราะว่าโทษสูงและอาจจะหลบหนีต้องเรียนให้ทุกคนทราบเลยว่า พวกเขาทั้งหมดที่ออกมาเรียกร้องและโดนคดีกันเนี่ยเขามีครอบครัวมีภาระที่ต้องดูแลต้องรับผิดชอบและเขาคือกลุ่มคนที่ได้รับผลกระทบจากรัฐการบริหารงานของรัฐเขาจะเอาที่ไหนไปหนีคะเขาจะเอาจากไหนไปหนีเขาออกจากคุกมาเขาอยากจะออกมาเจอครอบครัวเขาจะตายเขาอยากจะออกมาเจอลูกอยากจะออกมาเจอครอบครัวออกมาดูแลย่าออกมาดูแลครอบครัวของเขาเขา ก็เป็นเหมือนเสาหลักคนหนึ่งที่ต้องดูแล คนอื่นด้วยค่ะเพราะฉะนั้นก็ไม่มีทางเลยที่เขาจะสามารถหนีหรือหลบหนีไปได้หรือสามารถยุ่งเกี่ยวกับพยานหลักฐานเป็นไปไม่ได้เลยค่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วศาลก็นำเหตุผลเนี้ยมาอ้าง บอกว่าเขาจะหลบหนีบ้างล่ะบอกว่าจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานบ้างล่ะ แต่ว่า ท้ายที่สุดแล้ว สิทธิ์ในการประกันตัวเนี่ยถ้าไม่มีการหลบหนีหรือการยุ่งเกี่ยวกับพยานหลักฐานเข้ามาเกี่ยวข้องสุดท้ายแล้วสิทธิ์ในการประกันตัวคือสิทธิ์ขั้นพื้นฐานที่เขาควรได้รับ ก็ มันเป็นสิ่งที่เขาควรได้อยู่แล้วนะคะยังมีคนที่ยังไม่ถูกตัดสินคดียังไม่สิ้นสุดและยังอยู่ในระหว่างการประกันตัวยังอยู่ในระหว่างสู้คดีอยู่แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วศาลก็ยังคง ไม่ให้ประกันเขา แล้วก็ จริงๆมี หลายเคสมากเลยค่ะที่หนูก็ได้เข้าไปเยี่ยมแล้วได้เข้าไปแบบรู้จัก แล้วเราก็ได้รู้ว่าการที่ครั้งแรกที่เขาได้อุ้มลูกเนี่ยคือการเยี่ยมญาติใกล้ชิด เขาได้อุ้มลูกครั้งแรกในคุก มันเป็นเรื่องที่น่าสะเทือนใจมากแล้วก็มีอีกหลายคนเลยที่อยากจะออกมาดูแลย่าที่ป่วยอยากจะออกมาดูแลแม่ที่ป่วย ก็ นี่คือสิ่งสำคัญว่าทำไมต้องนิรโทษกรรม คดีเหล่านี้ด้วยเช่นกันนะคะ เป็นเรื่องที่อยากจะให้ทุกคนทำความเข้าใจมากกว่านี้ไม่ใช่แค่มองว่ามันคือความรุนแรง มัน คือคดีระเบิดมันคือคดีเผา เราไม่จำเป็นต้องให้โอกาสเขาไม่ใช่ค่ะถ้าคุณมองเข้าไปให้ลึกกว่านี้ถ้าคุณมองถึงปัญหาที่มันทับสะสมมานานหรือว่าเหตุผลหลายๆอย่างหรือความไม่มีทางเลือกของเขาที่ ต้องลุกขึ้นมาต่อสู้กับความรุนแรงของรัฐที่เขาโดนกระทำมานานอยากให้ทุกคนมองเข้าไปถึง เหตุผลที่มาที่ไปที่มันลึกกว่านี้เกินกว่าภาพภายนอกที่คุณรู้สึกว่ามันรุนแรงจังเลยไม่อยากจะยุ่งไม่อยากจะข้องเกี่ยวแต่ท้ายที่สุดแล้วเขาก็คือคนคนหนึ่งที่เป็นเหยื่อของความอยุติธรรมทั้งปวงเช่นกันเพราะฉะนั้นก็ฝากทุกคนนะคะให้ ทำความเข้าใจคนเหล่านี้ทีแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเราต้องไม่ทอดทิ้งเขา และ รัฐอย่าทอดทิ้งเขาแล้วก็นิรโทษกรรมรับฟังเขา ให้มากแก้ไขปัญหาเหล่านี้เพื่อระยะยาวที่มันยั่งยืนไม่งั้นท้ายที่สุดถ้าคุณไม่ทำอะไรเลยปล่อยให้เป็นแบบนี้มันต้องมีแน่นอนค่ะคนที่เขาไม่พอใจกับการบริหารงานของรัฐบาลแล้วก็ลุกขึ้นมาเรียกร้องอีกแต่ท้ายที่สุดคุณจะเอาความรุนแรงไปต่อสู้กับเขาอีกเหรอคุณ จะเอาความรุนแรงไปต่อต้านเขาโดยที่ไม่รับฟังเขาเลยแล้วสุดท้ายปัญหามันก็ถูกทับถมมาเรื่อยๆสะสมมาเรื่อยๆแล้วมันก็เป็นความรุนแรงขึ้นมาอีกแล้วมันจะจบได้ยังไงล่ะคะเพราะฉะนั้นคุณต้องนิรโทษกรรมเขา และรับฟังเขา รับรู้ถึงเหตุผลของเขา นั่นคือทางออกที่ดีในระยะยาวที่เราจะสามารถแก้ปัญหาตรงนี้ร่วมกันได้เพราะฉะนั้นก็ฝากทุกคน อย่าลืมทะลุแก๊สหรือว่า นักโทษการเมืองทุกคนที่โดนคดีระเบิดหรือว่าคดีเผาใดๆด้วยนะคะแล้วก็ อย่าทอดทิ้งเขาแล้วก็เราจะสู้ไปด้วยกันเพื่อที่เขาจะต้องได้ออกมาแล้วก็ใช้ชีวิตจริงๆโดยที่ไม่ต้อง ลุกขึ้นมาต่อสู้กับความรุนแรงของรัฐอีกขอบคุณมากค่ะ